สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มารับชมคำสั่ง S T L นะครับ S T L กับคำสั่ง RET นะครับคำสั่ง S T L จะใช้สำหรับ ในการเขียนโปรแกรมแบบ sequence นะครับ เป็นชุดๆนะครับ หรือเป็นบล็อกนะครับ ส่วนคำสั่ง RET ก็คือคำสั่ง return เมื่อ จบโปรแกรมแล้วต้องการให้วนวนกลับนะครับ ต้องการให้วนกลับนะครับ ก็จะใช้คำสั่ง RET คำสั่งสองคำสั่งนี้จะใช้คู่กันเสมอนะครับ สำหรับคำสั่ง S T L นะครับ จะใช้ ควบคุม State Relay นะครับ ซึ่งใช้ตัวย่อว่า S นะครับ ก็มีตั้งแต่ เอส ศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เลือกใช้หลายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับรุ่นของ PLC มาดูวิธีการเขียนนะครับ เริ่มต้นเราก็จะต้องเขียน ladder ด้วย คำสั่ง relay พิเศษ เอ็ม แปดพันสอง เอ็ม แปดพันสอง ตัวนี้จะจ่าย สัญญาณออกมาเป็นพันนะครับ เป็นชุดๆแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ หน้าสัมผัสทำงานค้างนะครับ คำสั่งสัญญาณ เอ็ม แปดพันสอง ตัวนี้ก็จะมาสั่งให้ เอส ศูนย์ นะครับ เอส ศูนย์ ซึ่งเป็น state relay นะครับ โดยใช้คำสั่ง set ตัวนี้จะทำงานค้างนะครับ คำสั่งบรรทัดแรกนะครับ เมื่อ เอส ศูนย์ ทำงานค้างเรียบร้อยนะครับ เราถึงจะใช้ <coughs> อ่าอันนี้บรรทัดแรกนะ ต่อไปบรรทัดที่สองตรงนี้นะครับ บรรทัดที่สองเราก็จะเริ่มใช้คำสั่ง S T L ตัวนี้นะครับคำสั่ง S T L S T L หรือคำสั่ง step ladder ตัวนี้นะครับ ควบคุม สั่งให้ เอส ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ทำงานหรือว่า state relay ตัวที่ศูนย์นะครับ เมื่อ เอส ศูนย์ <coughs> ทำงานเรียบร้อยนะครับ ใช้ร่วมกับคำสั่ง S T L นะครับ เราก็มาเริ่มเขียน <coughs> โปรแกรมกันเลยนะครับ ใน step แรกจะเห็นว่าคำสั่งในชุดแรกถ้าจะให้เห็นชัดๆนะครับ ตรงนี้นะครับผมเป็นเส้นปะให้ ตรงนี้ถือเป็นคำสั่ง ชุดแรกเลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นคำสั่งใน step แรกชุดที่หนึ่งนะครับ ผมจะใช้ วงจรไฟกระพริบนะครับ สักสองหลอดนะครับ หลอดแรกใช้เป็น วาย หนึ่ง ต่อร่วมกับ ที ศูนย์ นะครับ Y ถ้าเกิดเอ่อถ้าเกิดเรามี output แล้วก็โชว์ด้วย Y ศูนย์ ได้นะครับ ในนี้ผมใช้ timer เป็นตัวนับเวลานะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ค้างไว้ ที ศูนย์ ก็จะทำงานนับเวลานะครับ เค สามสิบ ก็คือ สาม วินาทีนะครับ เมื่อ ที ศูนย์ นับเวลาจนครบ สาม วินะครับ ก็จะไปต่อให้ step ที่สองนะครับ step ที่สองก็คือ อ่าด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น step ที่สอง step ที่สองจะทำงานเมื่อ ที ศูนย์ ตัวนี้นะครับต่อวงจรนะครับ ต่อวงจรก็จะทำให้ เอส หนึ่ง ทำงานโดยใช้คำสั่ง set นะครับ เป็นคำสั่งค้าง เมื่อ เอส หนึ่ง ทำงานแล้วเราถึงจะใช้คำสั่ง STL ตัวนี้นะครับ เมื่อ เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวนี้ทำงานด้วยคำสั่ง set เรียบร้อยแล้วคำสั่ง เอส หนึ่ง นะครับ ที่เขียนด้วย คำสั่ง STL ร่วมกับ เอส หนึ่ง ตัวนี้นะครับ จึงจะสามารถทำงานได้นะครับ เมื่อ เขียน เอส หนึ่ง ด้วยคำสั่ง STL เรียบร้อยนะครับ เราก็มาเขียนคำสั่งที่ใช้ ควบคุมการทำงานแบบ sequence ของเราตรงนี้ได้เลยนะครับ ในที่นี้เราให้เป็น วาย หนึ่ง นะครับ โชว์ไฟกระพริบหลอดที่สอง คำสั่งตรงนี้เราไม่ต้องมีหน้าสัมผัสแล้วนะครับ สามารถต่อเชื่อมไปที่ ตัว timer ได้เลยนะครับ timer ที่หนึ่งเราใช้เวลาในการควบคุมก็คือ เค สามสิบ เท่ากันนะครับ หรือ สาม วิ เมื่อ เค หนึ่ง ทำงาน วาย หนึ่ง ก็ จะติด นะครับ เมื่อทำงานจนถึง สาม วิก็จะไปต่อ ให้ ที หนึ่ง นะครับ หน้าสัมผัส ที หนึ่ง ตรงนี้ทำงาน ที ศูนย์ กับ ที หนึ่ง จะเป็นการทำงาน เรียกว่าเป็นหน้าสัมผัส transfer ให้เชื่อมต่อระหว่างบล็อกหรือระหว่างชุดนะครับ หรือบางทีก็อาจจะเรียกว่าเป็น step การทำงานนะครับ ตรงนี้เมื่อ ที หนึ่ง ที่ step นี้ทำงานนะครับ ก็จะมาเซตให้ เอส ศูนย์ นะครับ เอส ศูนย์ ตรงนี้ ทำงานนะครับ เมื่อ เอส ศูนย์ ทำงานก็จะมีการวนกลับ ด้วยคำสั่ง return ตรงนี้นะครับ กลับไปเริ่มทำงานที่บรรทัดแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับโปรแกรมการเขียนคำสั่งของ STL แล้วก็คำสั่ง return ก็มีหลักการทำงานประมาณนี้ เดี๋ยวเรานำ โปรแกรมนี้ไปเขียนใน เครื่องคอมพิวเตอร์ดูนะครับ เพื่อ simulate ใช้งานดูกันเลยนะครับ มาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วย รีเลย์พิเศษนะครับ เอ็ม แปดพันสอง ตัวนี้จะเป็นรีเลย์ที่ทำงานด้วยคำสั่งพันนะครับ คำสั่ง เอ็ม แปดพันสอง จะนำไปควบคุมนะครับ เอส ศูนย์ เป็นคำสั่งเริ่มต้นเสมอนะครับ ต้องเขียนแบบนี้ทุกครั้ง ด้วยคำสั่ง set เอส ศูนย์ นะครับ หลังจากนั้นถึงจะใช้คำสั่ง STL เอส ศูนย์ ได้นะครับ แล้วก็ต่อด้วย คำสั่งที่เราจะใช้ในการควบคุม คำสั่ง sequence sequence นะครับ ในที่นี้ใช้เป็นการทำไฟกระพริบนะครับ ง่ายๆ เอส ศูนย์ ไปควบคุม ที ศูนย์ นะครับ ด้วยเวลา สาม วินะครับ หรือ เค สามสิบ เมื่อเขียนคำสั่งแรกเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ ที ศูนย์ เป็นตัว transfer นะครับ จาก step หนึ่งไป step สอง นะครับหน้าสัมผัส ที ศูนย์ ก็จะไป ใช้คำสั่ง set เอส หนึ่ง นะครับ set เอส หนึ่ง เป็น step ที่สอง ถึงจะต่อด้วยคำสั่ง S T L เอส หนึ่ง ได้นะครับ เมื่อเราเขียน S T L เอส หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ เราก็ป้อนคำสั่ง sequence คำสั่งที่สอง ในบรรทัดถัดลงมาได้เลยนะครับ ในที่นี้ก็เป็นหลอดที่สองนะครับ ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้สวิตช์แล้วนะครับ เพราะเราต้องการทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ เมื่อเขียนคำสั่งที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้หน้าสัมผัสที่หนึ่งนะครับ เพื่อเซต เอส ศูนย์ กลับไปที่บรรทัดแรกอีกครั้ง แล้วก็จบด้วยคำสั่ง return นะครับ เพื่อให้ไปบรรทัดแรกนะครับทีนี้เรามา simulate ดูกันเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ โปรแกรมกำลัง simulate อยู่นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับคำสั่ง เอ็ม แปดพันสอง เริ่มทำงานนะครับ เราก็มาทดลองดูกันเลยนะครับ เริ่มสตาร์ทที่ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ กดสวิตช์ค้างไว้เลย โอเคนะครับ timer ที ศูนย์ เริ่มนับ เห็นไหมครับ จะสลับชุดชุดบนกับชุดล่างนะครับ หรือบล็อกหนึ่งกับบล็อกสองนะครับ สลับกันทำงานเป็นไฟกระพริบ จะสังเกตว่าวงจรแบบนี้ จะค่อนข้างตรวจเช็คง่ายนะครับ ไม่ว่าจะมีคำสั่งมากน้อยจะแยกเป็นบล็อกหรือเป็นชุดให้เราดูนะครับ ในการตรวจเช็ค และออกแบบโปรแกรมก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้ามีสามหลอดสี่หลอดเราก็ต่อเป็น step เอส สอง เอส สาม ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายเราก็ต้องมีคำสั่ง return เพื่อให้กลับไปที่บรรทัดแรกนะครับ ก็ลองไปทดลองดูนะครับ ใครต้องการ reset ก็สามารถใส่คำสั่ง reset ลงไปได้เลยนะครับ ถ้าทดลองแล้วติดปัญหาตรงจุดไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครยังไม่มีโปรแกรมก็ลองไปโหลดใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้มีโปรแกรมฟรีให้ใช้แล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องพันงานช่างมากๆนะครับ